วันนี้ผมจะมาสอนการลงค่าใช้จ่าย หน้าที่เราเห็นเนี่ยคือรายหน้ารายงานสรุปยอดประจำวัน สมมุติว่าวันนี้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นหน้าร้าน หมายความว่าเช่น ค่าน้ำมัน ค่าเบี้ยเลี้ยง หรือว่าจะเป็นการนำเงินสดหน้าร้านบางส่วน ฝากเข้าบัญชีธนาคาร เราควรบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย การลงค่าใช้จ่ายนะครับ ไปที่เมนูด้านซ้าย จัดการงาน แล้วก็เลือกค่าใช้จ่าย คลิกที่ปุ่มเพิ่มมุมบนขวา อ่า เคสตัวอย่างผมสมมุติการเป็นนำเงินสดฝากเข้าบัญชีธนาคาร สมมุติผมต้องการฝากยอด สี่พัน บาท หมายเหตุเราอาจจะระบุรายละเอียดไป อันนี้ผมระบุเป็นกสิกรไทย ชำระโดยเงินสดหน้าร้าน หมายความว่าพอเราเลือกเงินสดเนี่ย รายงานประจำวันจะมีการตัดยอดส่วนนี้ออก เสร็จแล้วกดบันทึกครับ อ่า เราจะได้รายการค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นหนึ่งรายการ กลับไปดูที่รายงานประจำวัน รีเฟรชหนึ่งที จะเห็นว่ามีการหักเงินสดออก สี่พัน บาท เสมือนเป็นค่าใช้จ่ายออกไป ตอนปิดยอดตอนเย็นเราก็จะเห็นว่าเงินสดคงเหลือกับในลิ้นชักเนี่ยต้องตรงกัน เราก็เช็คให้ถูกต้องก่อนจะปิดยอดรายวันไป หากไม่ตรงเราต้องดูว่าเราลงค่าใช้จ่ายครบไหม แล้วก็ถ้าไม่ครบให้แก้ไขหรือว่าถ้าเกินขาดไปก็ตรวจสอบให้ถูกต้อง ขอบคุณครับ